มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มนะคะ คุณเจมมี่เจมส์หรือว่าเจมส์ธีรดนย์นั่นเองคือก่อนหน้านี้น้องเอมต้องเล่าว่ามีข่าวว่าคุณเจเจและต้าเหนิงเนี่ยเขาได้เข้าไปพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
อืม
เพื่อให้ปากคำว่าจากคือคือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเนาะก็คือเป็นเป็นต้นสังกัดของ
ใช่
คาวว์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ คือเขาได้รับความเสียหายจากอดีตผู้จัดการของคุณเจมส์ธีรดนย์คือมีผู้จัดการคนหนึ่งอ่ะสมมุติว่าเป็นนางกอนะคือคุณนางกอเนี่ยเอาข้อมูลความลับของทางบริษัทเนี่ยไปเปิดเผยทำให้เขาอะเสียหาย
อืม
งานนี้นะคะล่าสุดคุณเจมี่เจมส์เนี่ยเขาก็เลยได้ออกประกาศออกมาเป็นประกาศจากบริษัทของเขาก็คือ
อืม
เจ เอ็ม เจ Entertainment นั่นเองแถลงการเรื่องนี้บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ แล้วที่สำคัญคืออดีตผู้จัดการคนดังกล่าวเนี่ยพ้นสภาพการเป็นผู้จัดการส่วนตัวไปแล้ว ส่วนเรื่องรายละเอียดแล้วก็ใดๆอะไรอย่างเงี้ยขอไม่พูดถึงนะคะเพื่อป้องกันการเกิดความผิดพลาดของทุกๆฝ่ายนั่นเอง
อืม
โดยเขาบอกหลังจากนี้ก็ขอให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอทำงานในส่วนของตนเองต่อค่ะ
คือต้องอย่างนี้ครับผมอธิบายก่อนนะว่าของผมเนี่ยคือเราเป็น ซี อี โอ บริษัท เจ เอ็ม เจ Label ก็เราได้มีการแถลงมาแล้วแหละจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะครับผมว่า ในเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าอดีตผู้จัดการผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ under บริษัทของ เจ เอ็ม เจ ครับคือเรื่อง detail ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง detail ละเอียดเนี่ยผมขอไม่พูดเพื่อป้องกันการที่มันจะเกิดความเสียหายกับทุกฝ่ายทุกฝ่ายที่มันมากขึ้นครับถ้าเป็นเรื่องของชื่อเสียงเวลามีคนที่เขาได้พูดถึงทางบริษัทเราเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการกระทบมาอยู่แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเราก็ต้อง take action protect ของเราเองนะครับผมด้วยการที่ก็มีการตัดสินใจนะครับผมให้ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการครับผมทุกคนคงเสียความรู้สึกนะฮะถ้าเราถ้าเราแบบเออมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น